คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
สำหรับช่วงแรกของรายการนี้นะคะมาดูเรื่องของการเดินหน้าโครงการคนละครึ่ง plus เฟสใหม่กันบ้างนะคะซึ่งถือว่านโยบายด้านเศรษฐกิจของนายอนุทินชาญวีรกูลนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะคะจากโครงการคนละครึ่ง plus นะคะก็ถือว่าเป็นมาตรการที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้ผลจริงค่ะล่าสุดนะคะนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะท่านได้ยืนยันว่าจะเดินหน้าโครงการคนละครึ่ง plus เฟสใหม่อย่างแน่นอนค่ะเมื่อการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเรียบร้อยระหว่างนี้ก็ยังมีเวลาที่จะออกแบบรายละเอียดของโครงการค่ะโดยคาดว่าจะเน้นความต่อเนื่องในการเพิ่มทักษะร้านค้าและประชาชนนะคะก็จะมีการเตรียมความพร้อมทุกอย่างค่ะทั้งเรื่องจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์หรือวงเงินใช้จ่ายนะคะซึ่งก็มีวิอ่าซึ่งก็มีต้นแบบแล้วก็วิธีคิดวิธีทำแล้วนะคะเมื่อมีรัฐบาลเรียบร้อยก็จะสามารถขับเคลื่อนโครงการได้อย่างรวดเร็วค่ะคาดหวังว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นสั้นแต่ได้ผลยาวนะคะแล้วก็กระจายตัวเช่นเดิมส่วนการใช้จ่ายจากงบประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็ต้องรอความชัดเจนก่อนนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเมืองด้วยซึ่งจากการใช้จ่ายโครงการคนละครึ่ง plus นะคะที่สิ้นสุดไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด ค่ะมีผู้ใช้สิทธิ์ค่ะ สิบเก้าจุดเจ็ดหก ล้านรายนะคะใช้ครบเต็มจำนวนเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดสอง ล้านรายนะคะแล้วก็มียอดใช้จ่ายผ่านโครงการรวมอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาทนะคะการดำเนินโครงการก็ทำให้มีเงินเนี่ยลงสู่ระบบเศรษฐกิจจำนวนประมาณ แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดสาม ล้านบาทก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี หกแปด เมื่อเทียบกับกรณีที่ไม่มีโครงการแล้วก็ยังช่วยสร้างแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างต่อเนื่องนะคะถึงต้นปี หกเก้า อีกด้วยนะคะก็คงจะต้องมาดูกันนะคะเมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วโครงการคนละครึ่ง plus เฟสใหม่นี้เราจะเริ่มดำเนินการและใช้จ่ายกันเมื่อไหร่เพราะถือว่าเป็นโครงการที่ ได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนอย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะคะทั้งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยกระจายรายได้นะคะไปยังร้านค้าเล็กๆในแต่ละพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ